แต่งให้เข้าที่เข้าทางไทโขงวันนี้ นี่แหละครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติเขา เมื่อมีเกิดจะต้องมีดับจากโลกนี้ไป เพราะว่าอายุขัยเขาเบิดสภาพ อ้าว หนักๆ ค่อยๆ เบาๆ คมสันเบาๆ เออ นี่แหละครับ เหมือนกัน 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 เอาเหมือนกันเลย เออ ได้ไหม เยี่ยมมาก อนุโมทนา ไทโขงวันนี้รายงานทำความสะอาดสะอ้านให้เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม เพราะพี่น้องมาเที่ยวซุมื้อจะได้เดินได้สะดวกสบายครับ ปรับปรุง เห็นไหมครับ ต้องไปตามระเบียบ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดมาต้องดับไปครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน พวกเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรยั่งยืน ช่วยกันทำมาหากินครับ มีความสุขตลอดไป รักษาสุขภาพ ขอบคุณมากจากไทโขงวันนี้รายงาน สวัสดีครับ